ไม่ได้เป็นโรคเบาหวานค่ะ แต่ว่ากลัวน้ำตาล แต่ยังไงก็ยังอดขนมไม่ได้ จะทำยังไงดีคะ ในส่วนตัวของเภสัชเฌอเอมนะคะ เภสัชเฌอเอมแนะนำเลยนะคะว่าการกินขนมนะคะ เฮาก็ยังกินได้นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องพยายามเลือกเป็นขนมอย่างเช่น ตระกูลของธัญพืชอย่างถั่วลิสงกะ ถั่วเขียว แต่ต้องผ่อปริมาณของมันด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยมีปริมาณน้ำตาลอยู่ตี้เต้าหื้อเนาะ ด้วยการสังเกตผ่อฉลากโภชนาการนะคะทุกคน ขนมเปิ้นๆ ปี้ๆ ก็ยังกินได้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ระหว่างขนมที่เป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ ระหว่างขนมไทยนะคะ อย่างเช่น ขนมสอดไส้กะ ขนมเทียนกะ กับขนมตี้สมัยถึงวันนี้เนาะ อย่างเช่น ขนมปังกะ เค้กกะ เบเกอรี่ทั้งหลายนะคะ เภสัชเฌอเอมก็ยังแนะนำว่าหื้อเลือกเป็นตระกูลของขนมไทยมากกว่านะคะ เพราะว่าอย่างน้อยก็คือมันแทบจะมีไขมันทรานส์เนี่ยค่ะ ซึ่งจะเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้เกิดเป็นไขมันในเลือดสูงนะคะ น้อยกว่าขนมทางไอ้หมู่ขนมเค้กกะ เบเกอรี่ต่างๆ แน่นอนค่ะ ท่านใดตี้ชื่นชอบขนม ชอบกินขนมอะหยังกันพ่องเจ้า พิมพ์บอกเภสัชเฌอเอมค่ะ อ๋อ เรามีทริคแหมน้อยนึงนะคะ ก่อนกินขนมนะคะ ก่อนกินมื้อหนักจัดหนักนะคะทุกคน แคปซูลไฟเบอร์ก่อนกินประมาณ 10-15 นาที เข้าไปชะลอการดูดซึมหมู่แป้งไขมันน้ำตาลนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักอู้กันกับเภสัชเฌอเอมมาได้ค่ะ